สวัสดีครับ
มึงจะทำเสียงกันทำไมเอ้า
อ้าว เอาเหรอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรา Playstayhome
พวกเรา Playstayhome ครับ
วันนี้
วันนี้
เรา
เรา
มาตีกันเลย
เหี้ย เอาไหมเหี้ย
วันนี้พวกเรา Playstayhome มา บุกงาน
ของจุนจิอิโต้ครับ
น้องชายเราอยากมา
ผมเป็นคนชวนพวกเขามา
ใช่แต่พวกเราไม่ได้มากันแค่นี้
เพราะว่า ใช่มีอีกคนนึงใช่ไหมพี่
ไอ้ที่จอร์ดไปขี้ทุกงาน ไปไหนขี้ทุกที่
ไปเช็คอินเขาเรียกว่าเช็คอินทุกที่ก่อนเข้างานป่ะพี่
อ่า อ่า
แล้วก็งานเนี่ยที่พวกผมชวนพวกพี่มาเนี่ยมันไม่ได้เป็นนิทรรศการธรรมดามันเป็นบ้านผีสิงไปในตัวด้วย ถ้าเราสังเกตจากที่เขาเขียนระบุไว้หรือว่าเราเห็นโปรโมทแล้วเนี่ย
ใช่ เพราะว่า
แต่เขาจะมีกฎการเข้าชมนิทรรศการนะว่า
ใช่
คือบ้านผีสิงเนี่ยมันไม่ธรรมดา
อืม
เพราะนั้น ด้วยความที่แก๊งเราเป็นแก๊งตาขาวทุกคน
แม่งกูมีทุกคนเลยไอ้เหี้ย
คือนิทรรศการเนี่ยมันจะมีโซน A กับโซน B นะ
ใช่
ซึ่ง มันจะมีบ้านผีสิงทั้งสองโซน
อืม
เพราะนั้นเราจะจับฉลากวันนี้เรามากัน
ห้าคนวะ
5 คน
รวมตากล้องไหม
ก็มีรวมเลย
รวมด้วยโอเค
มีทีมหนึ่ง2 คน
อืม
และทีมหนึ่ง3 คน
อืม
ไปโซน A กับโซน B
ซึ่ง A กับ B ก็จะมีความหลอนแตกต่างกันออกไป
ใช่แต่เขาบอกว่าโซน B เนี่ย
หลอนสุด
ใช่
คราวนี้ต้องใช้โชคแล้ว
เออใช่
เราดันพวกเราดันเสือกกลัวแม่ง เสือกกลัวหมดเลยไงคราวเนี้ย
ไม่เลยไม่ไม่
ไม่กลัว
ไม่พูดเลยดิมึงอะ
ไอ้เหี้ย
มาทำเหี้ยอะไรอะฮะ
มึงพูดหน่อยก็ได้มึงดีอ่ะ
ไอ้สัส ตื่นเต้นไหมวันนี้
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นที่จะเข้างานเนี้ยเหรอ
เอา
ตื่นเต้นที่ไปตีกะลี
ตอนไอ้เหี้ย
ไม่ได้ส่งไปนี้ไม่ได้
โอเค เดี๋ยวรอจอร์จมาแล้วเดี๋ยวเราไปซื้อบัตร ไปลุย อ่ะ
อย่างนี้อย่างกาวเลย
<coughs> เข้ามาใกล้เลยตากล้อง ถึงเวลา
ไกลเกินไอ้เหี้ย
สุ่ม AB ใครคนแรก มึงไปขี้มามึงสุ่มคนแรกเลย
จะไปไงก็กดทุกคนอยู่แล้ว สำหรับจอร์ด ต้องไปโซน
A หรือ B วะ
โอ้ย
จอร์ดไปโซน
หูย
ไอ้เหี้ยต้อนรับด้วย
แม่
ด้วย
บีสัตว์
ส่งให้ใครส่ง
มาลาพี่เลยอ่ะ เดี๋ยวผมถือให้มาตามพี่เลยอ่ะ
สัตว์เอ้ย
หันมาดูให้ดูด้วย
ถ้าบีก็ขอให้บี3 คน
เออ บีสองนี่เหี้ยเลยนะ ถ้าบีคนเดียวนี่เหี้ยกว่านี้นะ
สำหรับนิว
เออว่ะมีสิทธิ์
เออว่ะ มีสิทธิ์ว่าเออไม่ต้องมีคนเดินเข้าคนเดียวว่ะ โอ้ยเอ้ยเบาดิเบาอยู่ มาตามผมก็ได้เดี๋ยวผมก็ได้
อ่ะ
กูขอไม่
ถ้าไม่มีใครลงบีเลยเดี๋ยวกูไปบีเป็นเพื่อนโอเคปะ
โอเค
ว่าผมว่าได้เอแน่เลยวะ โอ้บีโอ้โหสัตว์เอ้ย
บี ไอสัตว์แล้วไม่ใช่กูไปเอคนเดียวเลยไอ้เฮีย
จัดการ
เชียร์แล้วกูเป็นพี่ครับผมแบกแล้วผมเป็นลมอ่ะ
อุ้ยเฮียไอ้เฮียเปาไปบีแล้ว
โหยไป
จัดชี่ว่ะ
เดือด ว่าเอ
บีป่ะบีป่ะ
เฮ้ย
นั่นไง
บีสามคนเลย
วีสามไอ้สัส
เอไม่เอาผม
ได้
เอาแล้วมึงกับกูอะ
อยู่ที่มึงแล้ว
ยังไง
มาเหลือตากล้องแล้ว
ไม่ มันไม่ใช่มึงกับกูดิ คือถ้ามึงไปบีกูเอคนเดียวไง
เฮ้ย
แต่ถ้ากูอะเออะ
ไม่แน่
ว้าว
ป้าเข้าให้
ป้าเขาให้
กูว่าเอฟพัง
เอหรือบีครับ
บี
โอ้ย
โอ้เอเด็ก
กูรักมึง
โอเคงั้นเดี๋ยวเราแยกย้ายกันไปซื้อบัตรดีกว่า
โอเคเดี๋ยว มา
มา
ไป อ่ะตอนนี้พวกเรา ได้บัตรกันเรียบร้อยแล้วโซน B 3 ใบ
ใช่
โซน B มันรูปนี้ปะ
เออนี่โซนบีลูกเดียวกันหมดเลย
ไม่ใช่คนละลูก ของกูเป็นโทมิเอะ
อ๋อ
ใช่ปะ
โซนบีเป็นรูปนี้ว่ะ
ใช่ของพี่เป็นโซอิจิโซนบี
ไอ้เหี้ยโทมิเอะมันก็
ทำไม
มันน่ากลัวเหรอปะวะ
ผม
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้
ว่าความหลอน อะไรระดับกันนะ
คือเขาบอกว่ามันพอๆกันแต่
โอเค อ่ะ
แต่บีอ่ะจะโหดกว่า
โอเคงั้นเดี๋ยว
ใช่
เราเข้าข้างในเลยดีกว่า เราถ่ายได้แค่ถึงก่อนเข้า
อืม
อ่า
แล้วเดี๋ยวมาดูตอนออกว่าจะเป็นยังไง
โอเค
แล้วเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีตอนเข้านิทรรศการดีกว่า
ได้ป่ะเจอกัน
อ่า
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย อ่ะประมาณนี้ครับ
คือแล้วโอ้โหเฮ้ย
เฮ้ยเรา
แต่ว่ามัน spoil อยู่แล้วมันจะติด spoil นิดนึงนะก็คือโซน B อ่ะจะเป็นเจอไอ้ตัวนี้ชื่ออะไรนะ
โซอิจิครับเป็นเกี่ยวกับคำสาป
เออจะเจอโซอิจิแล้วก็โซน A เจอโทมิเอะ
จะเป็นของโทมิเอะ
ใช่ ซึ่งความน่ากลัวผมบอกไม่ได้เพราะว่าผมอ่ะเข้าโซน A
อืม
จอร์จกับ
เบา
เปาอ่ะเข้าโซน B เพราะนั้นอ่ะความน่ากลัวพวกเรามาเปรียบเทียบกันไม่ได้อยู่แล้ว คุณต้องมาลองเอง คุณต้องมาลองกันเอง
Later.
ประมาณนั้นแล้วเดี๋ยวเราเดินเล่นในนิทรรศการก่อนแล้วก็ ไปช้อปปิ้ง ถึงเวลา
เพราะว่าในนี้
เสียเงิน
เสียเงินไปโอเคลุย
เออไป
体は人に目に体になってゆく。鼓動は人に目に鼓動を打ってゆく。感情が裏に出してる野郎が勝ってゆく。あばらと背骨と頭蓋骨に波なんてなってしまうもんか。
ก็ตอนนี้พวกเรา
ออกมาแล้ว
ช้อปปิ้งกันเรียบร้อยไหนใครได้อะไรบ้าง
คนละสองสามอย่าง
เออถ้าได้อะไร
ผมได้นี่มา
หมวกหมวก
หมวก
หมวกแล้วหมวกก็แถมแล้วด้วย
เข็มกลัด
ผมกัดอย่างนี้ป่ะนี่
เป็นไง
เออจอได้อะไร อ๋อถ้าอยากรู้ว่าจอได้อะไรต้องไปดูในรายการ
เฮ้ย ร่างกายต้องการไอโอดีน
เฮ้ย
แล้วก็สำหรับคนที่เข้าโซน A โซน B จะได้หน้ากากฟรี
ดูใน TikTok เท่านั้นนะ
เมื่อกี้ ก็ตอนออกมาแล้วก็ผมอ่ะ ผมถือไม้หน่อย ถือไม้หน่อย
เยอะซะด้วยดิ
ผมได้ลายนี้มาเป็นลายนี้แหละ
เป็นลายโปสเตอร์
เป็นลายโปสเตอร์ข้างหลังนั่นแหละ
เป็นผ้า
ซึ่งผ้าดีมากแล้วก็ราคาโอเค ไม่กางให้ดูหรอกไปดูเอา แล้วก็เป็นเข็มกลัดเหมือนกันเข็มกลัดเหมือนทัชชี่เลย
อ่า
แล้วก็ได้อีกอย่างหนึ่งมาเหมือนจอร์จ
ถ้าอยากรู้
ถ้าอยากรู้ก็ไปดูเลย
ใน TikTok นะใน
รายการ
TikTok
โอเคก็สรุปภาพรวมทั้งหมดก็สนุก
อืม
แล้วก็ เฟี้ยวอ่ะ
อืม
คุ้มค่ากับค่าบัตร
มันโอเคนะเอาจริง
ใช่แต่ว่าเตรียมมาแค่ค่าบัตรไม่ได้เพราะว่าของข้างในเยอะมาก
ต้อง ต้องเตรียมค่ากิเลสด้วยค่ากิเลส
เออ
ๆของข้างในสวยนะเสื้อหมวกอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวพวกนี้ อืม
เฮ้ยเสื้อราคาดีหมวกก็ราคาดี
เออเสื้อราคาดีแล้วก็
หลายๆอย่างราคาโอเค
นิดๆหน่อย
แต่ก็มีบางอย่างที่แพง ก็แพงแหละ
ๆอืม
อืม
เออแต่ก็เข้าใจว่าบางอย่างมันก็มันคือมันนำเข้าอ่ะ
ขายงานศิลปะ
อ่า
ใช่
มันนำเข้าแล้วก็ขายงานศิลปะใช่ใช่
ก็ถือว่าเป็น limited ได้เลยนะ
อืม
limited ในงานเลยอะข้างนอกไม่น่ามีขาย
มีกรอบรูปด้วยที่เฟี้ยว
อืม
อืม
หลายอย่างเลยที่น่าได้ ก็ประมาณนี้
ใช่
อ่ะถ้าใครอยากเห็นพวกเราไปรีวิวอะไรที่ไหนอีกก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม
แล้วก็กดกระดิ่งดิ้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 ง